วิธีแก้ไข แบนเนอร์นะครับ รวมถึง ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นเทครูปภาพ สามารถแก้ไขได้โดยการที่ล็อกอินก่อน จากนั้นมาที่หน้าเว็บ และก็ Edit with Elementor เลยครับ จากนั้นถ้าเรากดแล้วมันจะโหลด รอสักนิดนึง โอเคครับ วิธีเพิ่มแบนเนอร์ครับ เราเอาเมาส์ชี้เลยครับ กดคลิกลงไปเลย หรือกดที่ปากกาตัวนี้ หรือ Navigator ครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์มาก ถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ แนะนำครับกดมุมซ้ายล่างสุดเลย นี่ครับ ตรง Navigator ข้างฟันเฟือง ถ้าเรามันแบบว่าบังหน่อย ลบออกได้ ปิดได้ กาออก กาตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ออกก็ได้ครับ วิธีเราจะแก้ไขแบนเนอร์ตัวนี้นะครับ สามารถกดที่ปากกา หรือกดตรงกลางนี้ หรือใน Navigator อันนี้ผมจะใช้ 2 แบบนะ ผมจะใช้ที่ปากกาแล้วก็ Navigator ในกรณีเราจะเพิ่มรูปภาพ ตัวนี้มีทั้งหมด 5 รูปนะครับ รูปแรกของเราจะมีเทคตัวอักษรด้วย มีปุ่ม มีรูปภาพ รูปที่ 2 เป็นรูปภาพเพียวๆ ในกรณีเราจะเพิ่มรูปภาพเพียวๆนะครับ มาที่มุมซ้ายสุดเลยนี่นะครับ แล้วก็มาดู ผมอยากจะได้รูปภาพ แล้วก็เทคเหมือนกัน โครงเหมือนกันเลย โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร ถ้าเรา add item ตัวนี้ มันจะเป็นแบบว่าใหม่ไปเลย อาจจะทำยาก แนะนำครับ Copy มันจะ Copy เหมือนกันเลยครับ เพียงแค่คุณเพิ่มรูปภาพนี้ลงไป รูปภาพเราสามารถลากลงมาจากเอาไฟล์เปิดไฟล์ทิ้งไว้แล้วก็ลากมาใส่ได้ หรือ เลือก ที่เราเคยอัปเดตมาแล้วเหมือนกันนะครับ เพิ่มลงไปได้ ยกตัวอย่างผมจะเพิ่มรูป ผมจะเพิ่มรูปโพไซดอนนี้ลงไป ตัวนี้รูปมีขนาดที่เล็ก เราเลือกรูปแบบซูมนะครับ ก็คือ cover ถ้าเราปรับเป็น content รูปมันจะพอดี แต่ถ้า auto รูปมาขนาดไหนจะขนาดนั้นเลย auto ก็จะพอดี ถ้าเรากดอัปเดต ทุกครั้งแก้ไขต้องอัปเดตนะครับ ถ้าไม่อัปเดตข้อมูลจะไม่บันทึก อัปเดตไปเลย จากนั้น refresh หนึ่งทีครับ เราก็ไปดูรูปที่ 6 ที่เราเพิ่มมานะครับ ที่ 6 นี่เลยครับอันที่ 6 ของเรา ถ้าเราไม่เอานะครับ กาทิ้งได้เลย ยกตัวอย่างผมอยากจะได้เทคแบบนี้อีก ก็เพียงแค่ เพิ่ม คอนเทนต์ตรงนี้เข้าไปนะครับ เทคก็จะขึ้นมาเลย test test text นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบออก นี่ครับง่ายมาก แก้ไขทุกครั้งกดอัปเดตด้วยนะครับถ้าเราไม่แก้ไขหรืออยากมาลองเล่นๆเฉยๆก็ทำได้ครับเพียงแค่ไม่ต้องอัปเดต จุดต่อมาครับ ตัวนี้เราใช้2คอลัมน์นะครับก็คือคอลัมน์ซ้ายเป็นรูปคอลัมน์ขวาเป็นตัวหนังสือ ตัวคอลัมน์ซ้ายของเรานะครับเป็นรูปภาพ เราเพียงแค่เอาเมาส์ครับชี้ที่ปากกาน้ำเงินตัวนี้ อยากเปลี่ยนรูปภาพนี่ได้เลยครับ ถ้าเรามีรูปภาพใหม่ที่อยู่ในไฟล์ก็เพียงแค่เปิดไฟล์ตัวนั้น ลากลงมาใส่ ได้เลยครับ หรือ เอารูปภาพภายในที่เราอัปเดตมาแล้วก็ทำได้เหมือนกันครับ คล้ายๆกันกับแบนเนอร์ เทคตัวนี้ครับวิธีแก้ไขเหมือนเดิมครับ เอาเมาส์มาชี้ปากกาฟ้า หรือใน Navigator ก็ได้ อันนี้ผมจะใช้เป็นปากกาฟ้าจะได้ง่ายกดที่ปากกาฟ้าหรือกดที่ตรงกลางนี้ก็ได้ครับ เวลาพิมพ์ตัวหนังสือแนะนำครับพิมพ์ผ่านตัวนี้นะครับช่องนี้ไม่ต้องไปพิมพ์ต่อตัวนี้ ถ้าเราพิมพ์ต่อตัวนี้ก็พิมพ์ได้เหมือนกันครับ ผมแนะนำว่าพิมพ์ต่อในเทค ที่เขาทำไว้ดีกว่า แบบนี้ครับ test test แค่นี้ครับสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ ตัวที่เป็น detail ล่าง ก็ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกัน นี่ครับพิมพ์ได้หมด ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับปุ่มเชื่อมลิงก์ของเราเราเชื่อมภายในเว็บนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น internal นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราจะแบบปรับเปลี่ยนปุ่มอีก หรืออยากจะเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือ copy เราวางลงไปเลย ปุ่มมันก็จะแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะมันก็คือคนละแถวไปเลย วิธีในกรณีที่เราจะเปลี่ยนลิงก์นะครับตัวนี้ เพียงแค่กากบาท ลิงก์ตัวนี้ออก ยกตัวอย่างนะครับเราจะเอาลิงก์ตัวนี้ให้กดไปที่ บทความบล็อกแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเลย เพียงแค่ copy ลิงก์ a href ตัวนี้มา ใส่ไปในลิงก์นะครับ นี่ผม วางลงไปแล้ว กดอัปเดต refresh หนึ่งครั้งครับ ลิงก์ ของเราจะมี 2 อันทันที ลิงก์อันแรก จะไปที่ Product Musashi ตัวนี้ที่เราทำไว้ ส่วนลิงก์ที่ 2 ตัวนี้ที่เราทำไปหน้าบทความนะครับ เรากด 1 ครั้งเนี่ย โอเคครับ เว็บจะโหลดและไปที่บทความนี้ครับ วิธีการ ทำลิงก์นะครับ ในกรณีเราไม่เอาครับปากกาขวาปากกาสีฟ้านะครับ ขออภัย ที่อยู่ทางขวา กด 1 ครั้ง คลิกขวา delete ได้ หรือ ลบใน Navigator ก็ได้ครับ ลบใน Navigator จะปลอดภัยกว่า จะแม่นยำกว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกดคลิกที่ปากกา ถ้าเราลงกดค้างอย่างเงี้ย มันจะมั่วเลยนะครับ ปุ่มมันอาจจะแบบไปอยู่ใน section อื่นได้ อย่างเช่น ถ้าเรากด นะครับ ผมลงกดค้างนะครับ นี่ครับ เราจะเลื่อนตัวนี้หนีได้เลย ถ้าวันนึงเราหลงขยับเมาส์ไป อย่างเช่นไปอยู่ในตำแหน่งอื่น เราก็ไม่รู้แล้วครับว่ามันหายไปไหนอ้าวอยู่นี่โผล่ตรงนี้ วิธีแก้ไขนะครับก็คือกดย้อนกลับนะครับ ต้องเป็นคีย์ลัดนะครับ ก็คือกด Ctrl แล้วก็ Z มันก็จะกลับมาตำแหน่งเดิม โอเคครับ หรือไม่งั้นเราก็กด refresh เลยก็ได้ ไม่ต้องอัปเดต เพราะว่าถ้าอัปเดตมันจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นเลย ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ปรับเปลี่ยนเทคได้คล้ายๆกันกับตัวที่เป็น Musashi Product ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้จะมี3 section นะครับ มี2 section มี3คอลัมน์โอเคครับ section ที่1นะครับ section ที่2คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3ถ้าอนาคตเรามี Product ตัวนี้เพิ่มมาอีก 1 ตัวจาก 6 นะครับ เป็น 7 เพียงแค่กดนี้ครับ edit inner section ปุ่มนี้นะครับ 6 ปุ่มนี้ครับ ที่ขวา copy แล้วก็วาง วิธีวางนะครับ วางในปุ่มนี้เลยนะครับ หรือไม่งั้นก็วางต่อจากที่เราทำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อันนี้ inner section 1 นะครับ ตัวนี้ inner section 2 ตัวนี้ ในกรณีเราจะเพิ่มมาอีก 1 product เราต้องใช้ inner อีกตัวหนึ่งครับ เพียงแค่กด copy คลิกขวาเพจวางไปเลย มันจะ copy แบบเดียวกันลงมา ถ้าเราไม่เอา แนะนำว่า delete ออก ไม่ใช่แนะนำว่า delete ตัวที่เป็นปากกาดีกว่าครับ เราเก็บคอลัมน์นี้ไว้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คลิกขวา delete คลิกขวา delete ฟอร์มมันจะเหมือนกันเลย ถ้าเราลบแบบคอลัมน์ คอลัมน์เราจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ จะไม่เหมือนเพื่อนที่เราทำมา เพื่อนมาแบบว่า 1 2 3 4 5 6 เหมือนกันหมด แต่ตัวที่ 7 ใหญ่กว่า ยาวกว่าอย่างนี้ วิธีแก้ไขก็คือ Copy ตัวคอลัมน์เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ มันจะพอดีเลย ก็คือเราทำมา 1 2 3 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 1 2 3 นะครับ หรือถ้าเราอยากให้มันอยู่ตรงกลางสวยๆหน่อยก็ลากมา สามารถลากสลับตำแหน่งได้ครับ อันนี้เราแก้ไขที่คอลัมน์มันนะครับ ถ้าเรากดอัปเดต refresh หนึ่งครั้ง สิ่งที่เราแก้ไข นี่เลยครับ มันก็อยู่ตรงกลาง ถ้าเราเอามันไปอยู่ซ้าย วิธีเปลี่ยนโยกนะครับ ก็คือกดที่ edit column นะครับ เราสามารถเอาไว้ตรงไหนก็ได้ นี่ผมไว้ทางซ้ายนะครับ อัปเดต refresh หนึ่งครั้ง มันก็จะมาอยู่ที่ซ้าย ถ้าเราไม่เอาคอลัมน์นี้ไว้ 2 คอลัมน์ 1 2 ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมลบออกให้ดู มันจะใหญ่ รูปมันจะใหญ่ทันทีครับ มันจะแปลกหูแปลกตาหน่อยครับ แนะนำว่าเหลือคอลัมน์ไว้ตกแต่งให้มันคล้ายๆกันดีกว่าครับ ถ้าเราไม่เอาก็เพียงแค่ลบออก กดเซฟโอเคครับ จุดอื่นแก้ไขคล้ายกันหมดนะครับ จุดนี้จะเป็นรูปภาพแบบสไลด์นะครับ เราแค่เอาเมาส์มาชี้แล้วก็คลิกนะฮะ คลิกที่ปากกา หรือคลิกที่ช่องว่างก็ได้ แนะนำที่ว่ากดปากกาดีกว่า ตัวนี้มี 10 รูปภาพนะครับ เราจะเป็นรูปภาพที่ 11 นะครับ เราก็ลากมาใส่เลยครับ เท่านี้รูปก็จะขึ้นทันที โลโก้ IG นะครับ นี่ครับ รูปก็จะขึ้น รูปที่ 11 ถ้าเราจะเอาออกเหมือนเดิมครับ กดเข้าไป ลบออก insert จบ ตัวนี้เป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอวิธีการแก้ไขวิดีโอนี้ไม่ยากนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ปากกาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเมาส์ไปชี้ตรงกลางเนี้ยวิดีโอจะเล่นทันที เนี่ยครับ แนะนำว่ากดที่ปากกา วิธีเปลี่ยนลิงก์วิดีโอครับ ไปหารูปวิดีโอใน YouTube ที่เราต้องการ หรือถ้าเราอัปเดตวิดีโอใน YouTube เราก็กด Copy link ตัวนั้นมาวางใส่ได้เลยครับ อันนี้ผมใช้เป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรก็คือข้ามไป ส่วนรูปภาพตัวนี้ background ข้างหลัง วิธีเปลี่ยนนะครับก็คือเอาเมาส์ไปชี้ที่ edit section นี้ครับ และไปที่สไตล์ รูปภาพ ที่เราใช้มี overlay นะครับ ก็คือมันจะมีแบบว่าสี บัง background นิดนึง เพื่อให้ตัวหนังสือเราเด่น แล้วก็ไปที่ background overlay นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราต้องใช้สีบังรูปภาพนิดนึง ถ้าเราใช้ background เฉยๆอ่ะมันจะไม่มีผลนะครับ ก็คือจะเป็นรูปภาพสดเพียวๆเลย ตัวหนังสือเราก็จะกลืนไปกับรูปภาพนะครับ แล้วก็ปิดไปมาที่ background overlay ตัวนี้ผมใช้รูปภาพเป็นขนาดใหญ่มากประมาณ 2,000 กว่านะครับ คูณ 1080 รูปจะมีขนาดใหญ่ เราก็สามารถกำหนด position มันได้ว่าอยากจะให้อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็คืออันนี้ผมตั้งเป็น center center ให้เป็น center right ก็ได้ครับ top right bottom left นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ หรือ custom ทำได้ครับ แนะนำว่าถ้าเราจะ custom มันแนะนำเป็นรูปที่เล็กๆ จะดีกว่าครับ ถ้าเป็นรูปใหญ่บางทีมันปรับยากมาก นี่เราจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเดต แต่นี่ผม ขอเป็น center left ดีกว่า ก็จะประมาณนี้ จะสวยนิดนึง ตัวนี้ จะเป็น ความชัด ที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือ ที่เราใช้ overlay นะครับ ก็คือถ้าเรา ปรับมันประมาณ 0.05 จะเห็นรูปนิดนึง ตัวหนังสือเราจะเด่น แต่ถ้าเราไม่ต้องการมันเลยนะครับ นี่ครับ background เราจะกิน กับ ตัวหนังสือทันที แนะนำว่าประมาณ 0.2 กำลังดีครับ 0.2 0.3 อันนี้ถ้าผมไม่อัปเดต สิ่งที่แก้ไขไปก็คือจะเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเรากดอัปเดต ปึ๊บ สิ่งที่เราปรับเปลี่ยน ก็จะแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงของที่เรา แก้ไป โอเคครับ ภาพก็คือจะเด่นมานิดนึง เดี๋ยวผมขอ ปรับลงไปต่ำอีกนิดนึง อย่าให้เทคมันชัดๆหน่อย ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนคล้ายๆกันเหมือนกันครับ partner คล้ายๆกันกับตัว นี้นะครับ customer โอเค ตัวนี้นะครับ เป็น เนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ถ้าเรากดตรงกลางรูปภาพแล้ว รูปภาพมันอาจจะมารวมกันกับ รูปภาพอาจจะมารวมกันกับ customer ได้ แนะนำครับ Ctrl Z เห็นไหมไม่กลับมา กดอีกครั้งหนึ่ง บางทีมันก็ไม่กลับมาครับ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ครับ refresh เลยครับ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหน การแก้ไขทุกครั้งครับ แนะนำว่ากดที่ปากกาสีฟ้าครับ เดี๋ยวเราเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะโอเคครับ การแก้ไขทุกครั้งครับนี่ครับปากกาสีฟ้ากดเลย กดหนึ่งครั้งแล้วก็เอาเมาส์ออกมาครับเดี๋ยวมันจะลากไปตำแหน่งอื่นแบบเมื่อกี้ ผมจะปรับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ประเทศไทยนะครับผมก็มาดูที่ hotspot ที่ผมปักไว้นะครับ ผมปักไว้ทั้งหมด7จุด1 2 3 4 5 6 7ลำดับที่1เนี่ยมันไม่สามารถตั้งได้นะว่าเป็นชื่ออะไร เราก็ต้องจำนิดนึงหรือไม่งั้นเราก็มาดูที่ hotspot ว่าเราใส่ข้อมูลนั้นเป็นอะไร เราก็มาดูนะครับตัวนี้ผมใส่เป็น China ครับประเทศจีนก็คือหมุดที่1ผมเป็นจีนนะครับ หมุดที่2จะเป็นเกาหลีนะครับหมุดที่3เป็น อินเดีย ผมจะมาดูหมุดที่ไทยนะครับไทยผมน่าจะอยู่ประมาณหมุดที่5นะ อ๋อไม่ใช่ครับหมุดที่5เป็นฮ่องกงนะครับ4ครับประเทศไทยในกรณีผมจะเพิ่มเบอร์โทรเข้าไปอีกตอนนี้เบอร์โทรเป็น 021736411 ก็จะเพิ่มเป็นแบบว่า ถึง 15 ถ้าวันหนึ่งเรามีเบอร์ call center เพิ่มอีกนะครับก็จะขึ้นมาถึง 15 ถ้าเราออก ก็ไม่มีครับ ในกรณีถ้าเราปรับเปลี่ยนเสร็จก็คืออัปเดตนะครับ โอเคครับหน้าแรกก็คือแก้ไขประมาณนี้ครับ ทุกหน้าจะแก้ไขเหมือนกันหมดเลยครับเพราะว่าเราใช้แพลตฟอร์มคล้ายๆกันนะครับ ก็คือต้องมีรูปภาพ มีหัวแล้วก็มีเทค ที่เป็น detail ต่างๆแบบนี้เลย